สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูคลิปจาก สำนักข่าวสำนักหนึ่งนะคะเป็นคลิปเก่าแล้วตั้งแต่ตอนต้นๆของการเกิดคดีแต่จะชี้ให้เห็นว่าคดีเนี้ยจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากแต่มันยุ่งยากเพราะเรื่องแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะตอนนี้ขอแก้ไขจากที่บอกว่าสดิ้งมาหาเก้าโมงผมขอแก้เป็นเก้าโมงถึงสิบโมงหลังจากนั้นพี่วางทำอะไรต่อพี่วางบอกอุ้ยตามหาชมพู่เลยถามบอกพี่พี่ตามหาเลยเหรอพี่ตามหากี่โมงสิบโมง สิบโมงโดยการที่ผมได้ยินเสียงประกาศตามสายของผู้ใหญ่บ้าน เอาแค่นี้ก่อนนะฮะและเดี๋ยวจะบอกว่ามันวุ่นยังไงฟังเสียงพี่หวางให้สัมภาษณ์ก่อนฮะ
ก็น้องสดิ้งเดิน เดินลงมาก็ยังไม่ถึงบ้านผมหรอกก็ เรียกผมว่า เห็นน้องเห็นน้องชมพู่มาแถวนี้ไหมผมก็บอกว่าไม่เห็นแล้วน้องสดิ้งก็เดินกลับขึ้นไป อันนี้ก็กะประมาณเอาเหมือนกันแหละครับ ก็ประมาณสักสามถึงสี่โมงเห็นจะได้นะ
อืม ช่วงนี้
ครับถ้าช่วงนี้ประมาณนี้นะครับ
แต่เราเรา เราไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด
ครับ
อืม
เพราะผมไม่ได้ดูเวลา
ครับ
ไม่ได้วางแผนหรอกครับก็หาตามหมอทรงหมอดู
อืม
บอกนะครับ
เราก็หาตามนั้น
ครับ โอ้ไม่เกี่ยวแล้วครับอันนี้ผมบวชก็ตั้งใจไว้แล้วนะครับ
ครับ
เห็นน้องชมพู่หรือเปล่าก็ถามถามกับน้องแพรเพราะว่าแกไม่เคยมาบ้านบ้านป้า
ครับ อืม
แกจะไปบ้าน ทางข้าง
ครับ
บ้านบ้านน้องแพรขาวประจำแกลงมาเล่นประจำไง
อ๋อวัน อืม
วันนั้นพอดีน้องหายแกก็เลยลงมาถามหาก็เลยบอกว่าอ้าวไม่เห็นนะทำไมเหรอพี่ป้าก็เลยถาม
ครับ
พอดีน้องหายแกบอก
แล้วตอนนั้นที่ที่สดิ้งเดินมาสดิ้งเดินมากี่คนครับป้า
คนเดียว
อืม
แกเดินลงมาคนเดียวแกคิดว่าน้องแกคงลงมาเล่นที่นี่แกก็เลยเดินมาคนเดียว
ครับ
ไม่ได้ยินสายแล้วช่วงนั้นมัน รู้สึกจะไฟดับหรือเปล่าไม่รู้
ไฟดับประมาณกี่โมงครับป้า
เพราะว่าประกาศตอนบ่ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเออแกก็ไอ้เรื่องบวชนี่แกบอกว่าจะบวชนานแล้วแต่พอดี มาช่วงนี้ก็เลยมันไอ้นั่นนะคิดว่าจะบวชนานแล้วก็พอดีมัน ไอ้นั่นเหนื่อยไงมีปัญหาด้วยหนักเข้าหนักเข้าแก
ค่ะจากข่าวนี้ยิ่งทำให้ฉันสงสัยหนักว่า ทำไมนายหว่างที่ถูกวางตัวไว้เป็น พยานปากสำคัญพอสมควรนะคะ คือมั่นใจว่าสำคัญตรงที่ว่าดูการต้อนรับคนไหนเป็นพยานที่สำคัญ จะได้รับการต้อนรับอย่างรวดเร็วจากดงดอกนะคะถึงขั้นตอนแรกๆมีการเสนอว่าลูกสาวคนโตของนายหว่างจะให้มาทำงานจะให้มาเป็นแอดมินช่วยทางนู้นทางนี้กันนะคะน้องตองกับลุงหว่างได้รับกรุณาได้รับความเมตตามากมายก่ายกองจาก เอฟ ซี ของชัยพลสมพรมีการต้อนรับคือ มาไวมากตอนนี้ดูเหมือนจะมาไวเคลมไวด้วยนะคะคือหลังจากที่ไม่ได้ขึ้น เบิกความแล้วเนี่ยดูเหมือนความ ไม่ค่อยพอใจที่มีต่อตัวลุงหว่างจากปากของสมพรเองจะออกมา หลายครั้งบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องซื้อรถเรื่องสร้างบ้านเรื่องอะไรแบบแบบนั้นแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ ทีนี้มันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ให้ลุงหว่างขึ้นเป็นพยานล่ะในเมื่อวันนั้นนะคะ วันนั้นจริงๆมีการวางไว้แปดปากแต่ขึ้นจริงๆแค่หกปากนั่นก็คือมีสองปากที่วางไว้ไม่ได้เรียกขึ้น เราเห็นกันว่าลุงหว่างออกเดินทางนะคะแล้วก็พยายามจะพูดมีรับลมคมในว่าวห้าวห้าวห้าคือไม่บอกจุดหมายปลายทางแต่บอกว่าไปมุกดาหารไม่ได้บอกว่ากลับกกอกนะคะถ้าเขาจะกลับบ้านเขาจะบอกว่ากลับกกอกแต่เขาไปมุกดาหารในวันที่ ขึ้นศาล พยานชาวบ้านวันสุดท้ายนั่นนะคะ แต่ในหว่างไม่ได้ขึ้น ดิฉันคิดว่าในหว่างต้องขึ้นแน่ๆในตอนแรกนะคะเห็นเดินทางออกไปแต่คุณแม่น้องบอกว่าในหว่างเนี่ยไม่ได้ขึ้น ก็เลยประหลาดใจว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้ขึ้น พอมาเห็นคลิปนี้ด้วยในหว่างแปลว่าในหว่างเนี่ยเป็นพยานเรื่องเวลาการหายประมาณประมาณตั้งแต่ตอนต้นๆนะคะเพราะว่าทั้งในหว่างและเมียในหว่างเอ่อเล่านะคะว่าน้องสดิ้ง ได้ยินเสียงคือเห็นไกลๆได้ยินเสียงน้องสดิ้ง ตะโกนเรียกชมพู่ชมพู่ชมพู่ก็เลยมีการถามกันว่าเห็นไหม เมียในหว่างก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่าแต่ในหว่างเนี่ยในคลิปนี้ที่มีปัญหาก็คือ ในหว่างในตอนแรกบอกว่ามาหาตอนเก้าโมง ยืนยันเวลาเลยนะทั้งที่ตัวเองไม่ได้ดูนี่บอกว่าน้องสดิ้งมาหาตอนเก้าโมงแต่พอเวลาตามกล่าวหาคือ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คือเวลาหลังจากที่เอา ไทม์ไลน์เอาการเล่นโน้ตบุ๊กกับเอา โทรศัพท์ของสดิ้งมาแล้วมันอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง กับ เก้าจุดสี่เก้า เพราะฉะนั้นจะเดินมาหาตอน เก้าโมงคงไม่ได้เพราะ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ยังกดดูน้องยังดู YouTube อยู่เลย ในหว่างก็เลยเปลี่ยน ในหว่างก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงแต่ไม่ลงเวลาแน่นอนนอกจากนั้นในหว่างก็ยังมีความผิดพลาดในการ ให้ข้อมูลอีกว่า พอรู้แล้วอย่างเงี้ย ก็ไปหาน้อง ชมพู่ทันทีในตอน สิบโมงเพราะได้ยินเสียงตามสายประมาณ สิบโมงก็ไปหาน้องชมพู่ทันทีซึ่ง สิบโมงเสียงตามสายเมียได้วางเองบอกไม่ใช่เราไปหาตอนบ่ายเราไม่ได้หาตอนเช้าเสียงตามสายมันมาก็น่าจะเที่ยงเที่ยงแล้วเพราะไฟมันดับ เพราะว่าไฟมันดับกว่าจะได้ประกาศเสียงตามสายมันก็เนิ่นไปกว่านั้นแล้วอันนี้มันก็จะตรงตามข้อมูลที่มาจากทาง ฝั่งแม่น้องชมพู่ว่า ลงจากเขามามาถามหาลูกอะไรอย่างนี้มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นก็ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านให้ประกาศแต่กว่าจะประกาศได้ไฟมันดับอยู่ก็เลยต้องรอจนกว่าไฟจะมา นี่แหละค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันบอกว่าคดีนี้จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายแต่มันมีสื่อหลายสื่อนะคะ ไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน ชาวบ้านบางทีให้สัมภาษณ์สื่อหัวนี้ หัวนี้หัวนั้นในเรื่องเดียวกันแต่ให้เวลาคนละเวลาไม่ค่อยแน่นอนมีอะไรแปลกๆพอเดี๋ยวเดี๋ยวสื่อกลับไปสัมภาษณ์อีกในเรื่องเดิมเปลี่ยนอีกละ มันมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาเอายกตัวอย่างอย่างในหว่างอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะ ตอนแรกบอกเก้าโมงตอนหลังก็บอกอืมเก้าถึงสิบโมงดีกว่า คือมีการเปลี่ยนแล้วการให้เวลาว่าตัวเองไปหาตอนกี่โมงตัวเองไปหาตอนบ่ายแต่บอกว่าไปหาตอนสิบโมงทันทีนั่นเราเห็นว่ามีการไม่รู้ว่าโกหกหรือว่าผิดหลงนะคะตรงนี้ไม่รู้ว่าโกหกหรือว่าผิดหลงมันเป็นเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างจะแปลกประหลาดอยู่มากทุกคนจะมีจุดนี้กันหมดแทบจะทุกชาวบ้านทุกคนที่โดน โดนสัมภาษณ์โดนอะไร ตอนนี้มีการมาพูดถึงว่าน้องชมพู่น่าจะหายไปก่อนเก้าโมงจริงๆเขาวัดเอาจากปากคำนายแต่ ว่านายแต่พอมีคนไปสัมภาษณ์นายแต่บอกว่าเออแปดโมงกว่าๆแต่ยังไม่ทันแปดโมงครึ่ง พอมีคนบอกว่าแปดโมงสิบห้าได้ไหมก็อืออาอือเออเออคือเออเออไปแล้วข่าวก็เอามาเขียนกันอีกอย่างนึงแต่ยังมีหลายช่อง ที่มีคนไปถามนายแต่อีกนายแต่ก็ยืนยันว่าแปดโมงครึ่งนะคะ เขาบอกเขาไม่มีเวลานาฬิกาดูหรอกแต่มั่นใจว่าแปดโมงครึ่งแต่ในคลิปบางคลิปที่เราเห็นเขาบอกว่าอืมไม่ไม่ถึงแปดโมงครึ่งหรอกแต่แปดโมงกว่าๆนี่แหละค่ะมันเป็นอะไรที่ ทำให้คดีนี้มันยุ่งยากถ้าคนที่ตามคดีจากสื่อ สื่อก็ไปสัมภาษณ์ซ้ำชาวบ้านก็เปลี่ยนคำพูดไปทุกวันทุกครั้งที่มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์แต่ละหัวเวลงเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันแต่แล้วพอเอาไปทำเป็นชาร์ตเป็นไทม์ไลน์บางทีก็มีความผิดพลาดอีกถ้าเราตามคดีจากสื่อเราจะสับสนไปหมดเลยนะคะ เราจะสับสนไปหมดไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จมีการไปแก้ถ้าเราพลาดไปสักอันนึงเอ้าตกลงในหว่างเขาแก้แล้วนะเขาไม่ได้บอกว่าเก้าโมงนะเป็นเก้าโมงถึงสิบโมง ถ้าใครไม่ได้ตามตรงนี้มันก็จะปวดหัววุ่นวายไปหมดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริง จริงๆแล้วดิฉันเลยมองว่า ในหว่างเนี่ย ที่ไม่ได้ขึ้น ไม่ถูกเรียกขึ้นไปอาจจะเป็นเพราะว่านายวาง ไม่ต้องการจะเบิกความไม่ตรงกับที่ให้การตนเองคงให้การไป ว่าเออน้อง เห็นน้องชมพู่ตอนประมาณเออเห็นน้องสดิ้งตอนประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง ไม่ดูเวลาแน่นอนแต่ตอนไปหาน้องชมพู่คือไปหาตอนนั้นตอนนี้ ไปหาวันที่สิบเอ็ดไปกับใครไปหาวันที่สิบสองไปกับใคร คือจะบอกไปตามตรงที่ตัวเองให้การแต่คาดว่าความต้องการของจำเลยเนี่ยต้องการที่จะให้นายหว่าง ช่วยยืนยันว่า ได้เห็นชัยพลไปหาน้องชมพู่อยู่กับกลุ่มชาวบ้านเหมือนกัน ในวันที่สิบเอ็ด แต่ในหว่างเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้หลายครั้งว่าวันที่สิบเอ็ดไม่เห็นชัยพลไม่ได้ไปกับชัยพลที่ไปด้วยกันคือวันที่สิบสอง อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ในหว่างไม่ได้ขึ้นเบิกความนะคะเพราะว่าแบบเดียวกับตาชาญคือไม่กล้ากลับคำ ให้การจะเบิกไปตามที่เคยบอกกับตำรวจไว้มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรกับชัยพลเลยนะคะชัยพลก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่จุดหนึ่งที่เราได้ประโยชน์จากคลิปนี้เราจะเห็นว่ามันมีความสับสนในการให้เวลาของชาวบ้านแต่ละคน ขัดแย้งในตัวเองก็มี ให้กับสื่อฉบับนี้ว่าอย่างนี้ไปเอกสื่อฉบับนั้นว่าอย่างนั้นสื่อฉบับเดียวกันย้อนกลับมาถามว่าอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้แหละค่ะที่ทำให้คดีนี้ดูเหมือนจะสับสนเพราะว่าเราไม่ได้ ข้อเท็จจริงจริงๆว่าตกลงแล้วใครเห็นอะไร ยังไงเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าทำไม อีเถิกถึงไม่ค่อยชอบลุงหว่าง ดูคำพูดที่ไม่แน่นอนของลุงหว่างสิคะเป็นมาตั้งแต่ต้นจริงๆ ตรงนี้เป็นจุดบอดของลุงหว่างเอง แล้วเลยทำให้ตัวเองไปไม่ถึงดวงดาวแม้จะเลือกฝั่งจำเลยไปคิดว่าจะได้ผลประโยชน์แต่ตอนนี้ที่ฉันว่าลุงหว่างน่าจะอยู่ค่อนข้างยากหน่อยแหละ ถ้า มีสิทธิ์ที่จะถูกบีบ ให้ต้องออกจากตรงนั้นนะคะมีสิทธิ์มากเลยล่ะ ต้องดูกันต่อไปค่ะ แต่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ อย่างที่บอกก็คือว่าความยุ่งยากของข้อมูลที่มันไปทางนี้ทางหนึ่งทางนั้นทางหนึ่งทางนู้นทางหนึ่ง ตอนนี้มีความพยายามจะบอกว่าน้องต้องหายไปก่อนเก้าโมงเพราะว่าจริงๆเวลาที่น้องไปซื้อน้ำแข็งไม่ใช่แปดโมงครึ่งนะ มันก่อนแปดโมงครึ่งดิฉันว่า จะแปดโมงครึ่งเป๊ะๆไหมหรือก่อนนิดหน่อยเนี่ย ยังไม่ค่อยน่าจะเป็นประเด็น คือจริงๆช่วงเวลาที่น้องเดินไปซื้อน้ำแข็งดิฉันเชื่อว่าอยู่ในช่วง แปดจุดสองสอง ถึง แปดจุดสามแปด ทำไมดิฉันระบุได้คะไปดูการใช้โน้ตบุ๊กของน้องชมพู่สิ แปดจุดสองสอง นะคะ กดดูอันหนึ่ง แล้วมันก็จะมีขีดขึ้นมาที่ แปดจุดสามแปด กดดูอีกช่องหนึ่ง นั่นไอ้ขีดตรงนั้นอย่างที่เคยอธิบายไปว่ามันเหมือนกับเป็นการพับค่ะเป็นการพับโน้ตบุ๊กเหมือนกับว่าพี่รับคำสั่งจากแม่มาว่าให้ไปซื้อน้ำแข็งก็ชวนน้องไปออกไปซื้อน้ำแข็งกันน้องก็เลยพับ โน้ตบุ๊กเอาไว้ปิดเอาไว้แล้วตัวเองก็เดินออกไปซื้อน้ำแข็งกันกับพี่ พอมาเปิดอีกทีนึง ก็กดดูอีกช่องใหม่ก็คือ แปดจุดสามแปด ตรงนั้นค่อนข้างจะ เจือสมกันได้กับเวลาที่ในแต่พูดแปดโมงกว่าๆในแต่บางอันยืนยันชัดนะคะว่าแปดโมงครึ่งกับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งพูดว่าแปดโมงครึ่งตัวเองโทรศัพท์อยู่ดูเวลา ไปเจอสมกันกับโน้ตบุ๊กของน้องชมพู่ค่ะ ถึงจะบอกว่านายแต่เห็นเห็นไหมไปแปดโมงกว่าๆนะไม่ใช่แปดโมงครึ่งนะแปดโมงสิบห้าอย่างนั้นอย่างนี้ อีกจุดหนึ่งที่ล็อกเรื่องน้องหาย ก่อนเก้าโมงไม่ให้ไม่ให้เป็นไปได้ก็คือ การดู YouTube ครั้งสุดท้ายตอน เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที คริสต์มาสซองอันนั้นน่ะ ใครเป็นคนกดดู ตรงนั้นแหละค่ะที่ล็อกเรื่องนี้ ไว้อยู่หมัดเลยว่า น้องยังอยู่ตอน เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วเป็นคนกดดู YouTube ช่องนั้น นั่นแหละค่ะนั่นน่ะคือตัวล็อกเหมือนกับเส้นผมที่ล็อกว่าเด็กเดินขึ้นเขาไปเอง เด็กเดินขึ้นเขาไปเองแล้วใครตัดผมล่ะเหมือนกันค่ะจุดสำคัญสองจุดในคดีนี้ถูกคำถาม สองคำถามนี้ล็อกอย่างแน่นหนา บางทีมันอาจจะกลายเป็นว่าทางออกเขาจะพยายามหาทางออกกันไม่ว่าจะเลื่อนเวลา เกิดเหตุเวลาน้องหายหรือ เด็กเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเอง มันมีคำตอบที่ขวางประตูเอาไว้ไม่ให้คุณเปิดประตูแล้วหนีออกไปได้